ใครก็ได้ไปถามเขาหน่อยเดี๋ยวเขาจะอันนี้หรือยังป๊าป๊าต้องมีธุระไปต่อนะตีสองตีสองครึ่งอ่ะ
โอเคปะเอ้ย
โอเคป๊า
เดี๋ยว
ไปไปซะลูกรักมาลิไป
เราไปถามเลยไหมอ่ะ
ขับรถไปนั่น
ให้ยูนะไปก็ได้
อืมอยู่นะไปถามให้หน่อยลูก
ถามว่าอะไรนะ
บอกว่าอาตี๋มีธุระต่อจะคุยต่อยัง
ตีสองครึ่งนะ
จริงป่า
แต่จริงๆเตี่ยควรต้องไปคุยแบบสองต่อสองอะ
วันนี้มีอีเวนต์เยอะครับ วันนี้อีเวนต์เยอะจริง
ว่า
เออเดี๋ยวป้าต้องมาคุยกับเฉินสองต่อสองจริงๆเพราะว่าถ้าคุยอ่ะไอ้พวกนี้มันไม่ได้เรื่อง
ใช่ใช่
มันไม่ได้เรื่องจริงๆอ่ะ
จากที่ฟังมา
ใช่เพราะมันมีแต่คนเสริมเขาอ่ะ
อืม
ใช่
คุณลุงกระเป๋าอะไรครับ
จำไว้นะว่าถ้างานแต่งมันต้องเกิดขึ้นจริงๆอ่ะ โปรดจงรู้ว่าป๊าป๊าทำเต็มที่แล้วนะ มารีด้วย ให้รู้ไว้ว่าทำเต็มที่แล้ว
ไม่ต้องห่วงอาตี๋มาริจัดการต่อให้ มาริยิ่งมั่นใจกว่าเดิมตอนเนี้ย
มาแล้ว
พี่ชายร่างของอัวเป็นไงบ้าง
อ่า เออ โคตรนานเลย
ใช่หรือได้ข้อหาลือที่ดีขึ้นไหมขอโทษที
มาเลยมาเลย เออเดี๋ยวเลือกว่าคุยกันสองคนไอ้ติ๊มอยู่นี่ละมึงไอ้สัตว์เหี้ย
ลือ เอาไปเดี๋ยวเรื่องมาดีมา พี่เลิฟ
อันนี้กูจะบอกอะไรให้นะเฉิน
เป็นไงบ้างพี่ชายหรือพี่ชายว่าไง
กูจะบอกอะไรให้นะ
จ๋า จ้ะ
มันไม่ต้องแต่งกันก็ได้นะ
ทำไมอ่ะหรือทำไมถึงไปคิดอย่างนั้นล่ะ
ไม่กูต้องถามดิทำไมลือต้องคิดแบบนั้น
กลางโลกไปไหนไม่สบาย แต่ผมหรือบางด้วยช่วงนี้ป่ะ
อื้อหือแม่ง
ใกล้ใกล้เป็นหัวกูไม่สบายอ่ะเนี่ย
เออใส่หมวกดูมันไม่สบายมันไม่เป็นไรหรอก นี่ผมจะบอกให้นะอันนี้เพราะว่าน้องๆลือไม่อยู่นะ
อ่าโอเค ยังไง
คือ
อืม
มันจะบานปลายถ้างานแต่งมันมีอะ
ทำไมอ่ะมันจะบานปลายยังไง
เพราะว่าถ้า ไอ้แจ็คมันรู้น่ะ คนที่จะเดือดร้อนทั้งหมดก็คือครอบครัวนะ
ทำไมอ่ะ ทำไมจะไปเดือดร้อนอะไรอ่ะ
เพราะว่าไอ้สมไง หรือก็รู้มาก่อนเนี้ย เล็มๆมันคบกับใครอยู่ถูกต้องไหม
อ๋อเรื่องที่เลมเคยเล่าให้ฟังแน่เลยใช่ปะ
เออ
แล้วไงต่อเนี่ยหรือเล่าต่อทีหรือเล่าให้ฟังต่อที
ก็คือไอ้สมมัน คือไอ้สมมันก็ไม่อะไรหรอกเข้าใจไหมมันก็ไม่อะไรอ่ะหมายถึงว่ามันก็แบบมันก็เป็นรักที่มันนานมาแล้วล่ะ
อ่าฮะอ่าอ่าอ่า
มันเลิกลากันไปนานแล้ว
อ่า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 
มันจบกันไปนานแล้วแล้วพอ พอถ้าวันเนี้ย ครั้งที่แล้วเนี่ยเล็มๆมันมาไอ้ติ๊บมาเนี่ยพามาเนี่ยนะมันยังไม่คบกัน
อ่าอ่าอ่า
มันยังไม่คบ
อ่าฮะ
แต่ตอนเนี้ยไอ้เรื่องมันเป็นแฟนกันเนี่ยไอ้แจ็คมันก็ยังไม่รู้
แล้วไงต่อ
แต่แจ็คมันก็ไปบอกเล็มๆไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วว่าถ้าเล็มๆเป็นแฟนกับใครอ่ะ มันกระทืบหมด มันไม่สน แล้วถ้าเนี่ยไปแค่เป็นแฟนจะไปขนาดนั้นแล้วถ้าไปแต่งงานล่ะ
อ๋อ
และไอ้สมมันชอบงอมช่วงเนี้ยแล้วถ้ามันงอมเนี่ยไอ้แจ็คก็จะไปถามว่าพี่สมงอมอะไรพี่ แล้วให้สมมันบอกเนี่ย เรื่องทุกอย่าง มันก็จะ เดือดทะลุประหลอด
แต่ลืมฟังอัว อัวรักลือมาก งานแต่งนี้ต้องเริ่มต้นและต้องแต่งแบบ100%อัวรักลือที่สุด
นี่สัตว์
น่ารักที่สุดพี่ชายของอัว
นี่กูพูดเฮียอะไรไปมึงไม่ได้เข้าฟังไม่ค่อยเข้าใจเลยเลยยังไงมันไม่เข้าหัวมึงเลยไงเนี่ย ให้ ไอ้น้องเชี่ย
เข้าซี
กูบอกว่ามันจะบานปลายก็เชื่อว่าเฮ้ย
นี่กอดกัน
อะไรมึงทำอะไรนะ
ยังไม่รู้เลยครับมีเพิ่งเข้าตู้เมื่อกี้เองครับ
กอดกันกอดกัน
กอดเชี่ยอะไรกูไม่กอดกับมึงหรอก
นี่ เร็วๆหรือนานๆทีลือจะมาหาอัวนะอัวโคตรคิดถึงลือเลยรู้ปะเนี่ย
ไม่เอา
จริงๆเนี่ยอัวคิดถึงลือจริงๆเนี่ยไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ย
ไม่ถ้ามันอ้วนมา ถ้ามันมาในสถานการณ์แบบอื่นอ่ะอ้วนก็จะรักหรืออ้วนจะกอดอ้วนจะหอมอ้วน
กอดกัน
จะ
เออกอดกันกอดกันหน่อยได้ไหมล่ะ
มันกอดไม่ได้มันกอดไม่ลงมันกอดไม่ลงมันเครียดนี่ลูกสาวนั่นก็ลูกสาวนะ
ก็คิดถึง เอาอย่างนี้ถือว่าขอกอดเลยนะพี่น้องก็พอเนี่ยคิดถึงคิดถึงจริง
ว่ามันต้องมีอะไรนะ ในเนี่ยแน่ๆกูไม่กอด
<laughs> เร็วกอดหน่อย
กูไม่กอด กูรู้
เร็วๆนะอย่ามาเล่นตัวหน่อยเร็วขอกอดหน่อยได้ไหมพี่น้องกอดกันไม่ได้ไง
เฉยๆนะจริงๆนะลือเป็นน้องวัวจริงๆแล้ววัวรักมึงมากนะเว้ยแต่บางทีเนี่ย
อัวรู้เอออัวรู้ว่าลือเป็นห่วง
วัวก็ตามใจลือมาตลอดนะเว้ย แต่
อ่าก็รู้ก็รู้
บางทีมันก็เกินเลยเกินขอบเกินอะไรไปแต่ ลือก็มัน ไม่จบจริงๆอ่ะกับลือเนี่ย มันทำไมต้องมันมีเรื่องใหญ่ๆ
เดี๋ยวโอขอนะพี่ชาย
เฮ้ยมันเป็นเรื่องดีจริงๆแล้วหรอมันคิดดีแล้วหรอ
ฮะ
อันนี้ว่าถามจริงดิ
ไอสัตว์บูอ
จริงๆ
ในพี่น้องในฐานะ
อัวคิดดีแล้ว
ไม่บูเดียวก็บูอ
พี่น้องเลยนะ มันจะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างนี้หรอแต่งงานกันไปเนี่ย
ใช่
เล็มๆจะกลายเป็นจุดอ่อนของไอ้ติ๊บทันทีเลยนะหรือก็รู้นี่
มีจุดอ่อนแค่นั้นน่ะ
ไม่มีส้นตีนดิ
เผลอเนาะมันอาจจะทำให้ติ๊บมันได้อาจทำให้ติ๊บมันเห็นเป้าหมายแบบปลายทางของชีวิตมันก็ได้ มันก็ใช้ชีวิตแบบว่าแบบวัยรุ่นของมันจนตอนนี้มันก็เริ่มโตขึ้นแล้วแล้วอ้วก็คิดว่าณวันเนี้ยมันก็พร้อมแล้วแล้วอ้วคุยกับมันอ้วถามว่าอยากแต่งงานไหมไอ้หนูมันก็บอกว่าอยากแต่งงานครับ
<laughs> มันหรือมึง
ก็อ้วถามว่า เฮ้ยรีบคิดกันสิไอ้นี่ฟังในประโยคคนนั้นอย่างนี้เลยอ้วถามว่าไอ้ติ๊บเฮ้ยเดี๋ยวพี่เองแต่งงานกับเลมเลมโอเคเปล่าได้พี่ถ้าพี่ว่าโอเคผมก็โอเคบอกเงี้ยบอกเออได้งั้นก็ดี
สาบาน ว่าพูดอย่างนี้
จริง ตอนประมาณนี้เลย อาจจะคลาดเคลื่อนนิดหน่อยแต่ประมาณนี้แหละ
ตายฟรีชัวร์ถ้าสาบานอะ
อีฝนมันก็ตกอยู่ในฟ้าผ่า
เอาสิถ้าเรียกจัดงานแต่งวัวกาลุงตู่อะ
เฮ้ย
มึงเห็นข่าวว่าที่มัน
อัวกาไม่ซีเรียส
ตกซ้อมเรา
โอ้ยสับเลยเฮ้ยแม่ง
โอ้ก็พลังประชารัฐเหมือนกัน
นั้นแรก
ใจตรงกันซะด้วย
ดีสายเดียวกันเลยเจอใจเดียวกันเลยเจ้านี่สมมติเป็นพี่ชายว่าจริง ชอบแบบเดียวกันเป๊ะ
ไอ้เหี้ยกูประชด สัตว์
อ๋อก็ไม่รู้ ว่าเลือกจริง
แม่งเอ้ย
เอาว่าเลือกจริงด้วย แต่ลุงเขาก็พูดไปแล้วว่าถ้าเกิดคนเลือกผมก็เป็นต่อแต่ถ้าไม่เลือกผมก็พัก หรือไม่ได้กินไง คลิปว่อนเต็ม TikTok ไปหมด
แล้วชนะไหมเนี่ยไปตีมา
เอานะ
ชนะปะ
ชนะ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 
คุณจะทำพี่ไม่ได้พี่ทุกคนไม่เอาพี่ทำพี่ไม่ได้พี่
อยู่แล้วแหละ ไปกดขี่ข่มเหงเขาอย่างเงี้ยแหละ
ผมออกตัวให้ ผมออกตัวให้พี่ผมออกตัวให้
อย่าใช้คำว่ากดขี่ข่มเหง
นิสัยเหมือนเดิม นิสัยเหมือนเดิม
หรือจะไปคิดอย่างนั้นสิ
ระยำเหมือนเดิมนรก
ไม่หรือต้องเข้าใจ
ชาติหมา
เฮ้ยผมเห็นด้วยนะเรื่องแต่งงานอ่ะ
ก่อนว่าโลกเฮ้ย จะด่าอะไรขนาดนั้นนะ
แม่งแค้นไง
ไอ้นี่เรื่องเสี้ยนด่าอะไรกันนะกันหนา
นี่อย่ามามัน
ไม่เดี๋ยวต้องเข้าใจก่อนว่าโลกอ่ะมันโหดร้ายถูกไหมล่ะ
เห็นด้วยว่าจำเนียมควรแต่งไอ้ตี
แต่ตั้งแต่เราโตมาถูกไหมล่ะเรื่องอ้วโตมาในโลกแบบเดียวกันถูกไหม
ถูก แสดงว่าไม่จริงจัง
เด็กมารักกันน้องมันจริงจัง
อืม
ถูกไหม
ว่าควรแต่ง
เมื่อก่อนเจอพ่อเลี้ยงเราอย่างนี้เป็นไงพ่อเลี้ยงเราเป็นอย่างนี้เป็นไงดูแต่ละคนโหดไหม
เออใช่
อืม
โลกแต่ละอย่างเฮียส่งเงี้ยโหดไหม
ยังไม่มีถ้ามีก็แต่ง
อืม
ถูกไหมล่ะเราผ่านโลกความโหดร้ายกันมา
ผมแต่งได้นะ
เชี่ย
แต่เมียผมไม่ค่อย
เข้าใจอ้ว
หมี
ว่างแต่งช่วงนี้เมียผมนะทำงานหนักมีเคสอุ้ม
อืม
ทุกอย่างมันหล่อหลอมให้มันเป็นเรา
เยอะ
อืม
นะวันนี้ถ้าเราไม่แข็งแกร่งเราไม่ลุกขึ้นยืนสู้
โอ้ยพี่มะลิ
ถ้าเกิดเราแบบอ่อนแอเรา
ที่กีกันน้อง
คนพี่ความรักไม่เลือกเวลาหรอกครับ
อ้วพูดตรงอ้วไม่ได้อยากกดขี่ข่มเหงพวกเขานะ
ติ๊บก็น้องนะเว้ยพี่เลม
อืม
เอ้ย
แต่แค่ว่าสิ่งทั้งหมดที่มันหล่อหลอมมาทั้งหมดอ่ะมันทำให้อ้วรู้สึกว่า
พี่มะลิ ไอ้ติ๊บก็น้องเลมเข้าใจว่าเป็นน้องไอ้ติ๊บก็น้องหรือเปล่าเจอมาตั้งแต่เด็ก
ถ้าเกิดอ้วไม่เข้มแข็งอ้วไม่ แข็งก้าวว่าจะอ้วจะทำอย่างงู้นจะทำอย่างนี้ถึงเวลาสักวันก็จะเป็นอ้วแหละที่โดนเอง
ๆกินก่อนดีกว่ากินก่อนดีกว่า
ก็จริง
กินก่อนดีกว่า
กูก็ไม่ได้ห้ามเลยเรื่องการทำแก๊งของลือเนี่ย
ถูกไหมล่ะ
ใครไม่รู้วะ
กูไม่เคยห้ามเลยนะกูผลักสะกูผลักดันด้วยนะส่งเสริมด้วยแล้วลือทำมายิ่งใหญ่ขนาดนี้แล้วกูก็ดีใจภูมิใจ
อันนี้อ้วรู้
เออเอาเลย
ภูมิใจ แต่ก็เหมือนเดิมนิสัยข้างในมันก็เหมือนเดิม
เอฟใช่อย่าไปคิดอย่างนั้นอันนี้เขาเรียกว่าเรื่องส่วนตัว
ส่วนตัวสตรีในลูกกูนั่นลูกกูมึงเห็นไหมน่ะ
ถูกไหมล่ะ ก็หมายถึงว่านิสัยส่วนตัวถูกไหมล่ะนิสัยส่วนตัวอ้วนจะเกเรไปบ้างงี่เง่าไปบ้างแต่ก็น่าเห็นไหมล่ะอ้วนก็น่ารักสำหรับเรื่องเหมือนเดิมถูกไหมล่ะ
ตั้งเยอะเอาตรงๆนะลือคิดเหมือนว่าปะคนตั้งเยอะตั้งแยะแม่งให้รักกันไม่รักกันเนาะ
ยังไงอ่ะ ก็นั่นแหละดิอ้วนถึงบอกโลกกลมชิบหาย
เฮีย
เฮ้ยหนู
ถูกไหมล่ะอะไรคิดดู
แล้วจะ คน
เขาคนเล็กถูก
เออ
อะไรจำ
ในแก๊งอ้วนรักกันลูกสาวหรือคนเดียวเดี๋ยวดิเป็นไง
ลูกสาวคนโตด้วย
แล้วปัญหาคือ แล้วรู้ไหมว่าตอนแรกอ่ะเขาจะไม่แทบจะไม่รักกันแล้วนะด่ากันอย่างกับอะไรดีสุดท้ายไอ้เหี้ยรักกันเฉยโอ้ยยังงงไปรักกันช็อตไหนวะมันมาบอกทีคือมาเป็นแฟนกันแล้วบอกพี่ผมมีแฟนแล้วนะ โอ้ก็ถามใครอ่ะบอกเล็มๆนั่นแน่ดูมันดิ เล่นไหมล่ะ
เออจริงนะเว้ยจริงนะเว้ยสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าโอมาพูดเนี่ย สุดท้ายแล้ว
อ่าฮะ
มันไม่ได้อยู่ที่เราสองคนนะ แม่งอยู่ที่
ใช่
นู่นอ่ะฝั่งนู้นอ่ะถ้าลูกอัวไปคบกับคนอื่นมันก็จบไปแล้ว
ก็นั่นน่ะดิ แล้วลือรู้ไหมอัวบอกว่าห้ามคบเลยนะ ตอนไอ้ติ๊บมันจะพอจะจริงจังขึ้นมาใช่อัวบอกว่าอย่าคบอัวบอกห้ามคบ
ใช่เหรอ เออแล้วเป็นไงยิ่งห้ามเหมือนยิ่ง
พี่ชินเถอะ
แม่งเป็นแฟนกันแล้ว
เออ
ซบจริงๆ
เออถ้าสุดท้ายนี้เอาตามรู้ดีกว่าผมมองว่า
ตายกัน
ถ้าแม่งเป็นอย่างนี้นะมัน กูคิดว่าเออมึงแต่งไปเลยมึงแต่งไปเถอะ สุดท้ายแล้วอะ
น่ารักที่สุดพี่เรื่องของอ้ว
ถ้าเรื่องมัน
ก่อนที
รู้ว่าคันแรกที่
เป็นเฮี้ยแบบนี้นะก็จบ
ตัวมันปลิวมาด้านหลังเนี่ย
ถือว่ากูว่าทำเต็มที่แล้ว
แล้วก็กอดเลยดีขอกอดหน่อยขอกอดหน่อยขอกอดหน่อย เร็วขอกอดหน่อยขอกอดหน่อยขอกอดหน่อยได้ไหม
เฮ้ยไม่กอด
ขอกอดหน่อยพี่ชายน้องชาย
โตแล้ว
เอาเร็วๆโตแล้วก็กอดกันได้เป็นไรอ่ะพี่ชายน้องชายเร็วนานๆทีหรือจะมาหาอ้วทีเออ
เออ เว้ย ไม่อยากกอดเลย
น่ารักกันเลยน่ารักกันเลย หรือนี่มันดีมันเที่ยวอยากกินฟันเหยิน นี่ น่ารักที่สุด
เออสุด
เฮ้ยแต่หรือต้องมานะหรือว่ามานะมาหรือมานะ
แล้วพี่ว่าเรื่องมาก
นี่กว่าจะเข้ามาได้นี่ก็
มาก
เออก็เรื่องเขาพี่
ชาติกว่าแล้วนะแต่อาจจะมา
เรื่องมาก
เอาก็ลองดูเผื่อหรือมาทันโอเคไหม
ปลายงานแล้วนะ โอเค
อ้าวไม่รู้ว่าเธอมาทันก็มาทันโอเคไหม
เออเขาแบบเดียวกันก็โอเค
โอเคได้ถ้ามาแล้ว
ไอ้เหี้ยไว้
น่ารัก
กันก็ทัก
ทอง
ที่สุด
แล้วกัน
มึงเชื่อกูดิ
อยากจิกแก้มอยากจิกแก้มอยากจิกแก้มจิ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 ้ม
เนี่ย
หรือนี่มันน่ารักจริงๆเหรอพี่ชายอ้ว
มึงว่าไงมึงว่าไง
รักพี่ก็โอเค
เออ
ไอ้ว่าเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้แล้วกันเอาเป็นว่าจะลูกหรือด่าหรือชิบหายวายป่วงแน่เลยว่ะโอ้ว่า
แก่แต่น่ารักเลย
อืมอยู่แล้วล่ะ
เอาเป็นว่า ถือว่าเอางี้ หรืออาจจะแบบว่าแบบเอ้ยบอกว่าเอ้ยไอ้เฉินมันก็อย่างนั้นก็ถือว่าลองทำตามมันไปอย่างเงี้ยหรือก็ด่าอ้วไปเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็มันก็ซึมแล้วมันก็ไม่ได้คิดได้แหละมั้งอะไรประมาณนี้ไปเดี๋ยวจะไม่ต้องโดนลูกบ่น
ลูกเข็ดกูแน่
<laughs> ไม่แต่อย่างหนึ่งอดี อ้วก็เพิ่งรู้นะว่าเลมเขามีแฟนมาไม่กี่คน
อันนี้
ใช่
พี่อยากเห็นไอ้เนี่ย
อันเนี้ยอัวไปถาม
กวางขาวเวอร์ชันสด
แค่คนเดียว
เลมแต่ว่าเขาก็ไม่
มึงว่าเขาจะทำให้เราปะ
ได้พูดกับอัวตรงๆนะว่าอะไรแต่ว่าก็แบบ
ไอ้กวางขาวอะเวอร์ชันสดอะ
มีโทนี่อ่ะรู้ก็เล่าให้ฟังบ้าง แล้วก็อัวก็เลยเห็นว่าไหนๆมันเด็กมันรักกันอ่ะนะ
มึงว่าเขาจะทำให้เราปะ
เขาลองสดได้เขาลองสดเพราะ
คาถาพูดไป
ถ้าเกิดว่า
ใช่เหรอร้อง
แล้วสัตว์
มันเขาจะจริงจังกันได้
สดได้เหรอ
เขาลองสดเพราะด้วยเขาเนี่ย
ชีวิตเขาก็ดีขึ้นถูกไหมล่ะ
เอาดี
เขาขอด้วย
ส่วนใครจะมาห้ามจะอะไรก็ให้เรื่องของแม่งเถอะอัวไม่สนใจหรอก
เดี๋ยวลองดู
มึงหยุดความคิดนั้นไว้เลยนะสองคนมึงอะ
ยกเว้นลื้อ
สัตว์
อะไรอ่ะ
อ่า
<laughs>
ไม่เอาเลยพี่ครับ
อะไรอ่ะเด
เอาเป็นว่า
เขานี่เขา
นี่เอาไอ้พี่ชายเอาเป็นว่าอย่างที่บอกว่างานแต่งเนี้ยพอเขาแต่งงานเขามีความสุขกันส่วนใครที่แม่งคิดจะมาฆ่าอ้วนหรืออะไรก็ตามเนี่ยลือไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วง
คนเดียวที่อ้วแคร์คือลือพี่ชาย love ของอ้ว งั้นลือสบายใจได้
แต่คนที่ทุกข์ทั้งหมดคือกู
อุ้ยไหนบอกงานมงคลแล้วมี
งี้หรืออย่าไป
ซ้
ความสุขดิ
คิดอย่างนั้นสิ
ายก็หนามขวาก็ตอ
ไม่อาติหรือเล่าให้โทนี่กับเกียร์ฟังไปไอ้โทนี่กับเกียร์ได้อยากรู้เรื่องนี้อะ
อะไร
อะไร
หรือเล่าเรื่องที่ว่าถ้าเกิดแต่งกันแล้วมันจะมีปัญหาใหญ่ตามมาหรือเล่าให้ฟังไงเนี่ยโทนี่กับเกียร์อยากรู้อ่ะ
ครับ เรื่อง
ปัญหาอะไรอะ
ไม่ใช่พี่มันก็เป็นพื้นทองแผ่นเดียวกัน
นี่กับเกียร์ฟัง ไม่เขาบอกว่ามันมีปัญหาใหญ่
อืม
เออมันเป็นปัญหา
ฟังให้อา
เป็น
ใหญ่
ตี๋เล่าดีกว่า
ทองเนื้อเก้า
อ่า
ไว้ เอาให้ลือรู้ไปดีกว่าหรือไม่ต้องให้คนอื่นรู้เดี๋ยวมันจะบานปลายเดี๋ยวมันจะยาว
เออก็แค่เล่าให้โทนี่กับเกียร์รู้เป็นไรเล่าแค่นี้
มันก็รู้กันแค่นี้
ไม่ เดี๋ยวมันก็ไม่เล่าต่อนะคนในนั้นมันก็ลามไป
ว่าถ้าเกิดสมมติว่า
ไม่มีเล่า
นู่นอีกอ่ะ
เออเดี๋ยวแค่นี้
ต่ออา
ไม่
แค่นี้แค่นี้แค่นี้
ติไม่เข้าใจกันเหรอเนี่ย
เล่าเร็วเร็วเล่าเร็วเร็ว
เออบอกไม่เล่าก็ไม่เล่าเออถ้าไม่อยากให้เล่าก็ไม่เล่า
เร็ว เล่าให้ฟังให้เด็กๆมันฟังเป็นไรเล่าเร็ว
ไม่เข้าใจกันเหรอเนี่ย
เรียกลูกมาลูกรักลูกรักลูกรักมานี่มาลูกรักหนูมานี่มา
เดี๋ยวเล่าให้ฟังเลย
หนูมา
ไม่หรือก็เล่าปัญหาก่อนสิแล้วจะโอ้ย
โอ้คุณ
โอ้มากันหมดแล้วเนี่ย
เออก็เล่ากันสี่คนก็ยิ่งเยอะไปกันใหญ่วะ
ป๊าป๊ารักหนูนะ รักหนูมากด้วย
อืม อืม
อยากให้รู้ไว้
น่ารักจัง
ปกป้องสุดชีวิต
ก็รักลือนะพี่เลิฟ
แต่สุดท้ายอ่ะหนูก็เลือกเอง
พี่ชายของอัว
พี่คุณเปลี่ยนเป็นอะไรพี่
ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะหนูเลือกเองทั้งหมด หนูต้องรับผิดชอบในสิ่งที่หนูเลือกป๊าป๊าไปแล้วจู้ไปแล้วจ้า กูกันลูกกูด่า ถ้ากูอยู่ต่อนะลูกกูเกลียดกูแน่ กูคงโดนลูกด่าเป็นชุด ใครจะอยู่ก็อยู่เหอะกูไป โอ้ย ชีวิตแม่งทำไมวะไอ้เหี้ยทำไมชีวิตแม่งถึงแบบโอ้ไอ้เหี้ย พี่ตูนนี่หว่าพี่ตูนอยู่ปะ กูจะเข้าทีเอสอ่ะ